สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กันกับเรื่องราวการเดินทางของเหล่ามอนสเตอร์ซึ่งก็เป็นก็อดซิลล่าในอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ต้องบอกเลยว่าเป็นก็อดซิลล่าอีกหนึ่งตัวที่โหดเหี้ยมมากๆ Shin Godzilla นั่นเองครับก็อดซิลล่าที่มาเพื่อวัดใจมนุษย์เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไปด้วยนะครับ Shin Godzilla เดิมทีมันเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกโบราณยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดมากนักว่ามันเป็นสัตว์น้ำชนิดไหนจากภาพดีไซน์ของผู้กำกับครับร่างแรกของมันนั้นมันคือปลาที่คล้ายกับปลาฉลามยักษ์ซึ่งเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้จะแปลกกว่าทุกเวอร์ชั่นที่เป็นมาเพราะมันวิวัฒนาการมาจากปลาแน่นอนครับมันดันโชคร้ายเพราะบริเวณที่มันอาศัยอยู่นั้นมนุษย์ได้ทิ้งขยะกัมมันตรังสีลงก้นทะเลบริเวณที่มันอาศัยอยู่ทำให้เจ้า Shin Godzilla ในร่างแรกนั้นต้องอาศัยอยู่กับกัมมันตรังสีและกินเป็นอาหารเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สองที่มนุษย์เริ่มทิ้งขยะกัมมันตรังสีลงทะเลมันอยู่ตรงนั้นเรื่อยมาครับเป็นเวลานานถึงเจ็ดสิบปีในปี สองพันสิบหก หลังจากที่มันต้องทรมานก้ำกลืนฝืนทนกับขยะกัมมันตรังสีมาอย่างยาวนานร่างกายของมันก็เริ่มที่จะเกิดวิวัฒนาการอุณหภูมิความร้อนภายในตัวเริ่มสูงขึ้นถึงขั้นทำให้น้ำในบริเวณนั้นเดือดดาลขึ้นมากันเลยทีเดียวพร้อมกับเลือดของมันที่ไหลนองไปทั่วบริเวณนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของมันเป็นที่น่าเสียดายครับที่เราไม่ได้เห็นร่างที่สองตอนวิวัฒนาการเพราะมันโผล่มาเพียงแค่หางเท่านั้นไม่นานครับมันก็เริ่มคืบคลานขึ้นมาบนชายฝั่งทำเอาประชาชนเริ่มแตกตื่นขวัญเสียซึ่งทางการของญี่ปุ่นก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลอะไรไปเพราะต่อให้มันขึ้นฝั่งมาได้มันก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ด้วยน้ำหนักตัวของมันที่มากมายต่อให้มันมีขามันก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักตัวเองได้แล้วมันก็จะเกยตื้นตายไปเองขอให้ประชาชนนั้นจงอย่ากังวลอะไรไปทันใดนั้นครับรายงานด่วนก็ได้แทรกเข้ามาทันทีว่าเจ้า Shin Godzilla ขึ้นบกมาเป็นที่เรียบร้อยแถมยังเดินดุกดิกดุกดิกไปทั่วจากรูปร่างลักษณะแม้ขาของมันจะไม่แข็งแรงมากแต่ในช่วงแรกที่มันขึ้นบกมันก็ใช้ขาของมันในการเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเท่านั้นเพราะว่ามีส่วนหัวและส่วนหางที่เป็นเหมือนตัวพยุงขาที่ไม่แข็งแรงให้สามารถเคลื่อนตัวบนบกได้ไม่นานครับขาของ Shin Godzilla ก็เริ่มที่จะรับน้ำหนักตัวไหวต้องบอกเลยว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่มันต้องขึ้นฝั่งดูเหมือนว่ามันค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็ยังคงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวมันเหงือกที่ใช้หายใจเป็นประจำนั้นมีเลือดออกเป็นจำนวนมากซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มันต้องขึ้นฝั่งเพราะมันไม่สามารถที่จะใช้เหงือกหายใจในน้ำได้สะดวกอีกต่อไป หลังจากที่เจ้า Shin Godzilla ได้ขึ้นฝั่งมามันก็ได้เดินทางไปทั่วเมืองโตเกียวดุกดิกดุกดิกสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะดูจากเจตนาแล้วมันมีความเป็นเด็กเกิดใหม่พอสมควรมันไม่ได้กะจะทำลายข้าวของแต่เพียงแค่เดินหน้าต่อไปก็เท่านั้นซึ่งทางการญี่ปุ่นเองครับที่มีขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าจะตัดสินใจฟันธงอะไรได้สักอย่างก็ต้องผ่านขั้นตอนมากมายทว่าเจ้า Shin Godzilla ที่ขึ้นฝั่งมาด้วยฉับพลันไม่นานนักครับก็ดูเหมือนว่ามันพยายามที่จะตั้งตัวตรงขึ้นมาจากร่างแรกที่มีลักษณะคล้ายกับปลาแล้วตอนขึ้นบกมาก็มีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานการที่มันจะตั้งตัวตรงได้บอกเลยว่านี่น่าจะเป็นการวิวัฒนาการที่รวดเร็วที่สุดในจักรวาลแล้วก็เป็นได้ความพยายามของมันครับค่อนข้างทุลักทุเลซึ่งไม่นานมากนักมันก็เริ่มที่จะตั้งตัวได้สำเร็จขาของมันได้แข็งแรงมากขึ้นแขนทั้งสองข้างเริ่มงอกออกมาทีละเล็กทีละน้อยจากเดิมที่น่าจะเป็นครีบใช้ในการว่ายน้ำแล้วร่างกายของมันครับก็ได้ขยายตัวใหญ่โตอย่างรวดเร็วบาดแผลฉีกขาดเวอะหวะตามร่างกายมากมายจากการวิวัฒนาการอันเฉียบพลันในครั้งนี้ก็ทำเอาเจ้า Shin Godzilla ร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดเมื่อมันยืนตั้งตัวได้ Shin Godzilla ครับก็ได้กลายเป็นอะไรที่น่าเกรงขามมากๆแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเดินได้แบบตั้งตัวตรงซะทีเดียวและจากการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วของมันร่างกายของมันครับก็เริ่มเกิดความร้อนขึ้นมาอย่างมหาศาลและถ้าขืนอยู่บนบกต่อไปความร้อนอาจจะพุ่งเกินขีดจำกัดและทำให้ตัวมันนั้นต้องตายลงได้มันจึงรีบวิ่งลงน้ำอย่างรวดเร็วเพื่อลดอุณหภูมิความร้อนของร่างกายตอนมานี่ดุกดิกดุกดิกแต่ตอนกลับนี่ไวอย่างกับกระปอมด้วยขาของมันที่แข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ หลายวันต่อมา Shin Godzilla ก็ได้กลับมาอีกครั้งครั้งนี้มันได้ตัวโตขึ้นจากการวิวัฒนาการล่าสุดร่างกายของมันโตขึ้นเกือบจะเท่าตัวณตอนนี้มันได้เข้าสู่ร่างที่สี่เป็นที่เรียบร้อยครับแผลเวอะหวะตามร่างกายของมันได้กลายเป็นผิวหนังอันแข็งแกร่งจากนั้น Shin Godzilla ก็ได้เดินดุมๆขึ้นฝั่งอีกครั้งและเดินตรงไปเรื่อยๆซึ่งครั้งนี้ทางการญี่ปุ่นก็ได้เคลียร์ประชาชนออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยและพวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดฉากโจมตีแล้วครับทั้งอาวุธหนักอาวุธเบาเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกับ Shin Godzilla มากเลยทีเดียวแต่ทว่าก็ไม่มีสิ่งใดครับที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้ Shin Godzilla ยังคงเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆกระสุนปืนกลปืนใหญ่รถถังหรือแม้แต่ระเบิดลูกใหญ่ก็ไม่สามารถสะทกสะท้านตัวมันเลยพวกเขาทำได้แค่สะกิดเศษซากผิวหนังของมันให้หลุดออกมาเพียงเท่านั้นซึ่งร่างนี้ครับต้องบอกเลยว่า Shin Godzilla มีระบบป้องกันและระบบรักษาความปลอดภัยที่สมบูรณ์แบบมากเมื่อกองกำลังของญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะต้านทาน Shin Godzilla ได้ทางการสหรัฐจึงได้หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยในขณะที่เจ้า Shin Godzilla ยังคง move on เดินต่อไปเเรื่อยๆ พวกเขาได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดปีกตายขึ้นบินที่สามารถบินได้สูงราวๆ สามหมื่น ฟุตเพื่อที่จะทิ้งระเบิดเจาะเกาะ เอ็ม โอ พี สอง ในการที่จะกำจัด Shin Godzilla และหวังสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองให้น้อยที่สุดระเบิดเจาะเกาะสองลูกครับถูกทิ้งเข้าเป้าอย่างจังทำเอาเลือดของเจ้าก็อดซิลล่านั้นพุ่งออกมากันเลยทีเดียวจังหวะนี้ Shin Godzilla เจ็บหนักมากๆครับมันร้องลั่นไปทั่วปฏิกิริยานิวเคลียร์ในตัวของมันนั้นเริ่มปะทุขึ้นด้วยความเจ็บปวดโกรธแค้นจากพลังงานสีแดงตามร่างกายก็ได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงปากของมันอ้ากว้างและฉีกออกหลังจากนั้นพลังทำลายล้างมหาศาลก็เริ่มทะลักออกจากปากของมันเปลวเพลิงแห่งการทำลายล้างได้พวยพุ่งออกไปในรัศมีรอบๆสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองมากมายเลยครับไม่นานจากเปลวเพลิงทำลายล้างก็ได้กลายเป็นลำแสงโปรตอน Atomic Breath เลเซอร์ทำลายล้างสูงที่สามารถยิงได้กว้างไกลถึงสิบกิโลเมตรมันรุนแรงมากๆเรียกได้ว่าตัดตรงไหนขาดตรงนั้นนอกจากมันจะปล่อยออกมาจากปากของมันได้แล้วตามคลีบหลังของมันครับก็ยังสามารถปล่อยออกมาได้อีกมากมายหลายลำแสงด้วยเช่นกันยานปีกตายของสหรัฐที่กะจะทิ้งระเบิดเอาคืน Shin Godzilla หลังจากที่ทำเครื่องบินลำแรกของพวกเขาตกพวกเขาก็ได้ทิ้งระเบิดลงมาอีกครั้งทว่าเจ้า Shin Godzilla ก็ได้ใช้ Atomic Breath จากหลังของมันเบรกการโจมตีเอาไว้ประสาทสัมผัสของมันดีมากๆครับนอกจากมันจะสกัดระเบิดได้แล้วมันก็ยังสามารถทำลายล้างเครื่องบินของสหรัฐที่บินอยู่สูงได้อีกด้วยหลังจากนั้นมันก็เริ่มที่จะฟาดงวงฟาดงาปล่อย Atomic Breath ออกไปทั่วทำลายบ้านเมืองด้วยสัญชาตญาณป้องกันตัวจากรัศมีการทำลายล้างที่ไกลมากๆก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ขึ้นมาในเหตุการณ์นี้ครับนายกรัฐมนตรีโดน Atomic Breath ของ Shin Godzilla ตายในระหว่างที่หลบหนีแม้รัศมีการทำลายล้างน่าจะมาไกลถึงประเทศไทยบ้างนะครับบอกเลยรู้เรื่องหลังจากที่ Shin Godzilla ปล่อยของทำลายล้างที่สร้างความเสียหายมากมายมหาศาลแล้วเช่นเดียวกันครับ Shin Godzilla ก็หมดเรี่ยวหมดแรงเข้าสู่ภาวะการหลับไหลแบบที่ว่าหลับลึกยาวนานกันถึงสิบห้าวันกันเลยทีเดียวทางการสหรัฐครับมีแผนที่จะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงในแผ่นดินญี่ปุ่นอีกครั้งเพื่อที่จะกำจัดเจ้าสัตว์ยักษ์ร้ายตัวนี้แต่แน่นอนครับชาวญี่ปุ่นไม่อาจที่จะรับเรื่องนี้ได้แน่เหตุการณ์ในอดีตยังคงตราตรึงอยู่ในใจของพวกเขาแต่ทว่าสหประชาชาติหรือทางการญี่ปุ่นเองก็ต้องจำยอมเพราะไม่อย่างนั้นญี่ปุ่นอาจต้องเละจากการโจมตีของ Shin Godzilla ไปมากกว่านี้อีกแน่นอนแน่นอนครับชาวญี่ปุ่นไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนพวกเขาจึงคิดแผนการที่จะหยุดยั้งก็อดซิลล่าขึ้นมาเองก่อนที่วันดีเดย์จะมาถึงและนั่นก็คือการแช่แข็ง Shin Godzilla เนื่องจากศูนย์วิจัย Shin Godzilla ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาพร้อมกับการปรากฏตัวของมันได้ทำการศึกษาเจ้า Shin Godzilla เรื่อยมาณตอนนี้พวกเขามีข้อมูลมากพอครับที่จะค้นคว้าหาจุดอ่อนในช่วงเวลาสิบห้าวันที่เจ้า Shin Godzilla นั้นหลับไหลไป จนพวกเขาค้นพบความลับในตัวของมัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษมากๆ มีการวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จากการประเมินของนักวิจัย มันอาจจะวิวัฒนาการจนกางปีกบินขึ้นฟ้าได้เลย เซลล์ของมันที่หลุดล่อนออกมาหรือแตกตัวออกมา ก็สามารถที่จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบใหม่ได้เลยทีเดียว เหมือนกับเซลล์ของชิโนมุระจากก็อดซิลล่าของทางฝั่งเลเจนดารี่และหัวใจสำคัญของร่างกายของมันครับ ที่เป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่สามารถปล่อยพลังออกมาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด และเลือดของมันก็เป็นเหมือนน้ำหล่อเย็นเตาพลังงานปฏิกรณ์นั่นเอง แน่นอนครับว่าถ้าเกิดทำให้น้ำตรงนั้นเข้าสู่จุดเยือกแข็ง เตาพลังงานนิวเคลียร์ก็จะไม่ทำงานไปด้วย และนั่นหมายความว่าร่างกายของก็อดซิลล่าก็จะไม่ทำงานไปด้วยเช่นกัน เป็นการแช่แข็งมันเอาไว้นั่นเอง ว่าแล้วปฏิบัติการนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ พวกเขาได้ตั้งชื่อการปฏิบัติการนี้ว่ายาชิโอริ ปฏิบัติการเสี่ยงตายที่จะหยุดยั้ง Shin Godzilla พวกเขาเริ่มปลุกมันให้ตื่นขึ้น และเบนความสนใจของมัน ด้วยการเปิดประเด็นขับรถไฟฟ้าพุ่งชน แล้วส่งฝูงโดรนมากมายขึ้นบิน ทำการทิ้งระเบิดลงมา เพื่อที่จะล่อให้ Shin Godzilla ปล่อยลำแสง Atomic Breath จากครีบหลัง แผนการดำเนินไปได้ด้วยดีครับ Shin Godzilla ได้ใช้ Atomic Breath สกัดกั้นลูกระเบิดเอาไว้ และทำลายฝูงโดรน แต่ฝูงโดรนก็มาหลายรอบจนเกินไป Atomic Breath ที่ปล่อยออกจากครีบหลังเป็นระยะเวลานาน ก็อาจทำให้พลังงานของมันหมดลงได้อย่างกระทันหัน Shin Godzilla ครับ จึงหันมายิงลำแสงจากปากและจากหางของมันแทน ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะหยุดฝูงโดรนได้ทั้งหมด เพราะไม่นานหลังจากนั้น Atomic Breath ของมันก็เริ่มหมดลง เป็นไปตามแผนของทางการญี่ปุ่น เพื่อที่จะลดพลังงานของมันลง แล้วทำการล่อมันเข้ามุมตึก จากนั้นก็ถล่มตึกทับตัวมัน จน Shin Godzilla ต้องล้มลงไปกองกับพื้น ปฏิบัติการแช่แข็งหน่วยแรกได้เข้าพื้นที่อย่างรวดเร็ว ชิงจังหวะนี้เข้าปฏิบัติการทันที พวกเขาเริ่มนำสารเคมีฉีดเข้าร่างกายของก็อดซิลล่าเพื่อให้มันทำปฏิกิริยากับเลือดของมัน หน่วยแรกครับได้ฉีดสารเคมีเข้าไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Shin Godzilla มันก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วทำการกวาดล้างทีมนี้จนสิ้นซากไป มันลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้มันก็เริ่มช้าลงแล้วครับ แผนการของทางการญี่ปุ่นเป็นไปได้ด้วยดี พวกเขาจึงเริ่มแผนการต่อไปทันที โดยการเตะตัดขามันให้ล้มอีกครั้ง โดยการส่งรถไฟฟ้าพร้อมกับขนระเบิดไปเต็มลำ ทุกสายได้วิ่งเข้าไปหาที่จุดเดียวกัน นั่นก็คือ Shin Godzilla จากนั้นมันก็ได้ระเบิดขึ้น และทำให้ Shin Godzilla นั้นล้มลงอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาได้ส่งทีมฉีดสารเคมีเข้าไปถึงสองหน่วยด้วยกัน หวังเพิ่มความเร็วในการแช่แข็งมันให้ได้ พวกเขาเริ่มเร่งฉีดสารเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทำเอา Shin Godzilla เริ่มหน้าซีดเข้าไปทุกทีแล้วครับ ไม่นานสารเคมีที่จะทำให้เลือดของมันแข็งตัว และเข้าสู่จุดเยือกแข็งก็ถูกฉีดเข้าไปในร่างของมันมากกว่า ร้อยเป เปอร์เซ็นต์ Shin Godzilla ยังคงมีแรงที่จะลุกขึ้นได้ครับก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นสารเคมีในร่างกายของมันจะทำปฏิกิริยากับเลือดของมันที่เป็นเหมือนน้ำหล่อเย็นในปฏิกิริยานิวเคลียร์ในตัวของมันนั้นก็ได้แข็งตัวเข้าสู่จุดเยือกแข็ง Shin Godzilla หยุดชะงักลงทันทีถูกแช่แข็งอยู่ตรงนั้นนั่นเองครับปิดฉากสิ่งมีชีวิตสุดแปลกประหลาดขนาดยักษ์ที่จู่ๆก็โผล่มาทำลายล้างสร้างความเสียหายมากมายนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินทางของเจ้า Shin Godzilla ที่ต้องบอกเลยว่าความลับของมันนั้นยังมีอีกมากมายหางของมันที่ดูเหมือนว่าจะแตกตัวออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมนุษย์และแน่นอนว่าร่างกายของมันที่เป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เดินได้การแช่แข็งมันเอาไว้นั้นคาดว่าน่าจะหยุดมันได้ไม่นานหรอกนะครับหวังว่า Shin Godzilla จะมีภาคต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับผมและอยากเห็นก็อดซิลล่าตัวนี้บินได้จังเลยและก่อนจะจากกันไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยและหากรักกันมากกว่านั้นครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ